ทักทายทุกคนยามแลงจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนวันนี้ พาทุกคนมาดูดอกพยอมนะคะ ทุกคนดอกพยอมสวยมากกำลังบานเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะต้นเขาสูงมากเลยนะคะเลยต้องซูมให้ทุกคนได้ดูกันพี่น้องนะคะ ดอกสุดยอดเลยนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะวันนี้ก็ มานานะคะทุกคนเพราะว่าดอกพยอมนี่ต้องอยู่ที่ทุ่งนาทุกคนทุกคน ดอกเยอะมากโอ้โหสุดยอดสวยงามจ้า เก็บความสวยงามมาฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสวยมากเลย กับบรรยากาศยามแลงจ้าพี่น้องนะคะนี่ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศรอบๆกันทุกคนนะคะช่วงนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วเนาะ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะคะทุกคนสวยงามจ้านะคะ อืม แสงสุดท้ายกำลังจะมาเยือนแล้วนะทุกคนนะคะ สวยงามค่ะทุกคนที่เห็นขาวๆนั่นคือแบบว่าเขาล้อมวัวนะคะทุกคนนะคะ เข้าไปไม่ได้ <laughs> แต่ตรงนี้ดีค่ะทุกคนนะคะเข้าได้นะเพราะว่าตรงนี้เป็น เป็นนาของน้องอ่าของเพื่อนนะคะทุกคนเพื่อนรุ่นน้องนะคะ วันนี้มานาค่ะทุกคนสวยงามจ้า พาทุกคนมาดูดอกพยอมสวยๆนะคะ สวยงามค่ะทุกคนสวยมาก นี่ดูกันชัดๆไปเลยว่าสวยขนาดไหนนะคะ เหมือนดอกดอกซากุระ <laughs> ดอกซากุระบ้านนาของเราเองนะทุกคนนะคะสวยงามนะคะทุกคน พาทุกคนมาชมความสวยงามของดอกพยอมนะคะ อันนี้ดอกพยอมค่ะทุกคน ดอกพยอมที่ว่าผู้เฒ่าบ้านเฮาเขาขุด ขุดเอารากมันพี่น้องนะคะขุดเอารากมันแล้วกินกับกินหมากนะพี่น้องนะคะ น่าจะประมาณนั้นนะคะทุกคน สวยค่ะหอมเลยนะคะทุกคนตอนเช้านี่หอมมากเพื่อนบอกว่า ตอนเช้านี่หอมมากหอมแบบ หอมจริงๆค่ะทุกคนนะคะหอมเหมือนน้ำน้ำหอมฝรั่งเศสยังไม่เท่าเลยนะคะทุกคน นี่เปรียบไปนู่นนะคะทุกคน นี่ให้ภาพบรรยายจ้า โอเคค่ะทุกคนที่เรามาดูแสงอาทิตย์ยามเย็นกันจ้า สวยงามค่ะทุกคน นี่ ความสวยความงามนะคะชีวิตติดธรรมชาตินะคะทุกคน อันนี้ที่ว่ายายแกขุดกินหมากเนาะสมัยก่อนนะเออใช่
ก็เอากิน
อืมใช่
มีรสชาติขม
สมัยนี้เขาไม่ขุดเขาไม่กินกันแล้ว <laughs> ผู้เฒ่าไม่ค่อยกินกันแล้ว <laughs> โอ้ทุกคนดูนะคะ
เอากิน มันมีแค่
วิวสวยมากนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วงนี้สิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้ว มาเก็บภาพบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะทุกคนยามเย็นประมาณนี้นะคะอู้สวยค่ะทุกคน <laughs> ดู เอาทำไมไม่นอนกลิ้งอีกล่ะ <laughs> นอนกลิ้งคลอนคลอนเพราะเราจะถ่ายลุกขึ้นเดินเฉย โอ้ <laughs> อุ้ยเนาะ
อยากเอาไป
ทำไงจะได้สักพวงหนึ่งเนาะไปไว้บ้านนะ หอมจังเลย หอม
ไม่ได้แบกไม้พายมา
เนาะ เอาไม้มาเก็บเอาดีไหมอ่ะ <laughs> เนาะ เสียดายอ่ะอู้มาแต่เรามามือเปล่าเนาะ
ถ่ายใกล้ๆเอาไป เอาไอ้นี่ใกล้ๆไอ้พวงใหญ่ๆทีนี้เองก็ถ่าย
อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ กดติดตามกันจ้า ชีวิตติดธรรมชาติกับทุกคน See you again next clip นะคะ Thank you for watching. Bye bye.